สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้นะคะทางรายการจะนำเสนอสินค้า โอท็อป ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรปราการกันอีกครั้งค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันเองอยู่ที่หน้าบ้านเลขที่ เก้าสิบหกทับห้าสิบแปด ซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบทับสอง ค่ะซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพฤกษาทิพย์นะคะที่กลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชมมีสมาชิกกว่า สิบ คนนะคะได้ทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยหลากหลายอย่างที่ขึ้นชื่อในประเทศไทยจนโด่งดังไปถึงประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะซึ่งยอดสั่งซื้อแต่ละครั้งละหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เลยทีเดียวนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ของเขานั้นจะมีอะไรบ้างและรายได้ของแต่ละคนในสมาชิกกลุ่มจะได้เดือนละเท่าไหร่เราจะมาฟังเสียงของประธานกลุ่มและต่อด้วยวิธีการทำสบู่เหลวใบบัวบกกันค่ะ
นางนิตยายิ้มละไมนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนพฤกษาทิพย์ค่ะ
จังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับ เห็นว่าสินค้าที่นี่ขึ้นชื่อมาก
ค่ะ
ไปไกลถึงต่างแดน
ค่ะ
ประเทศไหนครับ
ตอนนี้ก็มีที่ญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมาเคยมาสั่งออเดอร์เราเข้าไปนะคะ
ไปใช้หรือไปจำหน่าย
เอาไปจำหน่ายค่ะ
เอาไปจำหน่ายด้วย
ค่ะ
แล้วเราติดแบรนด์ของเราไปหรือว่าไม่ต้องติด
ไม่ต้องติดค่ะ เขาจะส่วนใหญ่เขาจะให้เราส่งเป็นผลิตภัณฑ์ไปแล้วเขาจะไปติดเขาเองค่ะ
ไปติดเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
ค่ะ
สรุปว่าอุปกรณ์ของเราหมด
ของเราหมด
ไปติดสติกเกอร์ญี่ปุ่นอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
สั่งทีเยอะไหม
เยอะค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตันค่ะ
เป็นตัน
ค่ะ
ประมาณกี่ตันหรือกี่ตู้คอนเทนเนอร์
ก็ประมาณหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ประมาณสามตันค่ะ
อ๋อ สั่งทีละสามตันหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์เลยคอนเทนเนอร์เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งครั้งต้องหนึ่งตู้ตลอด
ตลอดค่ะ
เราส่งอย่างนี้มานานเท่าไหร่
ก็ประมาณสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว
ค่ะ
ของเราไปเป็นสินค้าของญี่ปุ่นไปแล้ว
แน่นอน
แน่นอนของไทยนี่ดีแน่นอน
<laughs> ดีแน่นอน
ถ้าไม่ดี
เราเขาก็ไม่ซื้อไม่เอาไม่ซื้อเราอยู่แล้ว
เขาก็ไม่เอา แสดงว่าของเราดี
แน่นอน
เราสร้างกลุ่มมาตั้งแต่ปีพศอะไรครับ
สองห้าสี่เจ็ดค่ะ
สี่เจ็ดนี่เราเริ่มมาจากอะไรเราโดยที่เราใช้ภูมิปัญญาเรายังไงครับ
ก็ลองมาทำแชมพูก่อนค่ะ เป็นพวกแชมพูสมุนไพรที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้อย่างเงี้ย
ครับ
แม่บ้านกลุ่มแม่บ้าน เริ่มจากดอกอัญชัน
ฮะ
ที่รู้จักกันทั่วไป
ครับ
ก็มาเป็นแชมพูสมุนไพรที่เราใช้กันเพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวเริ่มแรก
ฮะ
แล้วก็มาเพิ่มรายได้ในกลุ่มและในชุมชนค่ะ
ครับ แล้วตัวไหนอีกที่
ก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นพวกครีมอาบน้ำตัวนี้จะขายดีเพราะป้องกันไรฝุ่นและภูมิแพ้เป็นครีมอาบน้ำมะเฟืองผสมขมิ้นชันนะคะ
อื
ค่ะแล้วก็เป็นพวกผดผื่นคันก็จะเป็นตัวนี้ครีมน้ำเหมือนกันแต่เป็นมังคุด
อ๋อ
รักษาพวกผดผื่นคันพวกเม็ดต่างๆจะหายค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นแชมพูตัวนี้จะเป็นแก้ผมร่วง
ครับ
ทำให้ผมขึ้นเร็ว ตัวนี้ค่ะที่เป็นสินค้าที่เราขายดีอันดับหนึ่ง
อืม ขายดีอันดับหนึ่งเลย
ค่ะแล้วตัวนี้ก็จะมีตามมาด้วยพวกครีมทาผิว
ครับ
จะเป็นครีมทาผิวมะเฟืองตัวนี้จะแก้ภูมิแพ้และป้องกันไรฝุ่น โดยธรรมชาติเลย
อืม ครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นครีมทาผิวของใบบัวบกลบริ้วรอย และแผลเป็นต่างๆอ่ะตัวนี้ก็ใช้ดีอยู่
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ทำให้ผิวขาวก็คือมหาดที่รู้จักทั่วๆไปแต่เป็นมหาแท้
ครับ อืมไม่ใช่มหาดไทยใช่ไหม
ทาน ไม่ใช่มหาไทยค่ะ
แต่เป็นมหาดแท้
มหาแท้ค่ะ
อ๋อโอเค
มหาแท้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะขามป้อมใช้ทาผิวตัวนี้ทำให้ผิวขาวและชุ่มชื้นขึ้นและนี่ก็จะเป็นซีรั่มลบริ้วรอยของมหาด
อืม
ที่เราทำอยู่นะคะ
ครับ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันนวดตัวค่ะ
ครับ
นวดตัวตัวนี้จะเป็นบ้านเสน่ห์จันหอมที่ใช้นวดตัวตามสปาระดับห้าดาวนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ตัวนี้ก็จะ
ครับ
กิโลหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเขาจะมา test นะคะ test แล้วก็สั่งซื้อแต่นี่มันมีจำกัดเพราะเราปลูกสมุนไพรเอาสมุนไพรแท้มาทำนะคะ
ครับ
เนี่ยต้นเสน่ห์จันหอมยังมีเลยค่ะ
อ๋อ
ข้างหลัง
คือเราจะปลูกเองมีสมุนไพรเอง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นบาทเลย
หนึ่งหมื่นบาทเพราะว่าต้องของแท้นะคะแท้มันจะหอมและซึมเข้าไปเนื้อผิวทำให้ผิวนุ่มนวลขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์มะพร้าว ทำให้ผมนุ่ม
อ๋อ
ผมแตกปลายเนี่ยป้องกันได้นะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นครีมทาหน้ามหาดทำให้หน้าใส
ครับ
ลดฝ้าลดกระอันนี้ที่เราใช้อยู่
อืมครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเราโดยรวมๆแล้วก็จะมีพวกสบู่ อันนี้เป็นสบู่ก้อนอันนี้พวกแก้สิว
อ่า
มะขามป้อมจะแก้สิวลดหน้ามันค่ะ
ครับ
ถ้ายังเป็นมหาดมหาดตัวนี้ก็จะเป็นแก้ฝ้าแก้กระ
อ๋อ
ที่เราขายดีอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ที่แพ้เครื่องสำอางแพ้ต่างๆอันนี้เขาจะใช้เป็นมะเฟือง เพราะเป็นสมุนไพรสบู่ที่แก้แพ้
ครับ
ลดความแพ้ได้ ลำดับหนึ่งตัวนี้
ครับ
ค่ะ
สินค้าทั้งหมดที่นำเสนอมาเนี่ยเป็นสินค้าที่ญี่ปุ่นสั่งทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ทุกตัวเลย
แทบทุกตัว
อ๋อของเราต้องดีมาก
ก็ญี่ปุ่นแล้วก็มีลาวที่ส่งที่ส่งอยู่นะ
ครับ
ลาวก็ยังส่งอยู่แล้วก็จะมีเวียดนาม
ครับ
เวียดนามกับลาวจะออเดอร์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อืมแต่ญี่ปุ่นนี่จะสั่งเยอะ
ครับ
สั่งเยอะเพราะมันอยู่ไกลนานๆทีเพราะหลายๆเป็นเดือนกว่าสินค้าจะไปถึงเกือบเดือน
อืม
เขาก็สั่งที
อ๋อตอนนี้กลุ่มของเราเนี่ยเห็นว่ามีสิบกว่าคน
สิบกว่าคน
เราเริ่มตั้งแต่ เราใช้ภูมิปัญญาเราคือทำสมุนไพรตัวนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็เรารวมกลุ่มมาสิบกว่าคนตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นมีอยู่สี่ห้าคนเอง
สี่ห้าคนเองจนปัจจุบัน
ค่ะ มีประมาณสิบกว่าคนประมาณสิบเอ็ดสิบสองคนเราเนี่ย
ครับ ผลรายได้ต่อคน
คนหนึ่งก็ตกประมาณค่าแรงขั้นต่ำอะเนาะเก้าพันบาทต่อเดือน
ครับ ยืนพื้นเลย
ยืนพื้น
ทุกเดือนไม่มีใครต่ำกว่า เก้าพัน
ไม่มี
ได้เป็นค่อนข้างจะ
มีรายได้
ยั่งยืน
ยั่งยืน
ถาวร
ต้องทำตลอดนะ ถ้าใครขาดไปก็โดนตัด
อ๋อ ก็คือต้องมาร่วมกลุ่มให้ตลอด
ใช่
กลุ่มเราคือเลยไม่แตกเลย
ไม่แตกอะไปไม่ไหวแล้วค่ะ รุ่นเนี้ย
ไปไปไม่ไหวหมายถึง
รุ่นแม่บ้านสูงอายุทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ กลุ่มแม่บ้านสูงอายุทั้งนั้นเลย
ค่ะ
มาร่วมกันทำ
ใช่ค่ะ
ทุกคนลืมตาอ้าปากได้เพราะภูมิปัญญาเรานี่เอง
ใช่ค่ะ
เรามีความภูมิใจแค่ไหนที่เราสามารถใช้ความรู้ของเราเนี่ย ภูมิปัญญาของเราทำผลิตภัณฑ์อะไรนานาชนิดไปถึงญี่ปุ่น
มันก็ให้เขารู้จักนะ สมุนไพรไทยก็มีดีอยู่บ้าง
ครับ
ถ้าเรารู้จักมาแปรรูปและใช้เป็นประโยชน์ มันก็เกิดประโยชน์
ครับ
แต่รู้ขอให้รู้ให้จริง
ครับ
รู้ให้ลึกซึ้งว่าใช้อะไรเพื่ออะไร แล้วมันจะได้ประโยชน์กับเรา
อืม ยืนยันได้เลยว่าของไทย
ชัวร์
ไม่แพ้ต่างชาติ
แน่นอนเลย เพราะว่าต่างชาติเราไม่รู้ว่าของเขาทำมาเพื่ออะไร แต่คนไทยนี่เราเชื่อในด้านศีลธรรมเป็นหลักนะเพราะคนไทยนี่ทำอะไรค่อนข้างจะไม่หลอกลวงคน
ครับ ครับ วันนี้เห็นว่าจะมีการสาธิตทำสบู่เหลว
ใบบัวบก
ให้ได้รับชมกัน
ได้ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ เราไปดูกันพี่ครับ ที่นั่งคนไปคนมาอยู่เนี่ย อันนี้คือ
รองประธาน
รองประธานกลุ่ม
รองประธานที่รองประธานนี่ช่วยเหลือตลอด
อ๋อ ขาดไม่ได้
ขาไม่ได้มือขวา มือขวา
อันนี้สามคนนี่เขาเรียกสาวสาวสาวเลยใช่ไหม
มีแต่สาว
อ่ะสาว สาวสาว
สาวกว่านี้ก็มี
สาวไม่ไหว
สาวไม่ไหวสาว
อ่า สาวน้อย
ทำงานอยู่บ้าน
สาวน้อยหรือสาวเหลือน้อย
สาวเหลือน้อย
เออ
สาวเหลือน้อยนะครับ
มีแต่หก
อันนี้ก็จะเป็น
หกมีแต่หกเกตขึ้นไป
ค่ะให้พี่นิตยาแนะนำนิดนึงว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ครีมน้ำใบบัวบกนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่จะเป็นหัวสบู่
อ๋อที่กวนอยู่นี่คือหัวสบู่
อันนี้ หัวสบู่ อันนี้จะเป็นโซเดียมเพื่อทำตัวละลายนะคะ
โซเดียม อืม
ให้ป้าเขาคน
ป้าเขากำลังคนต่อไป
คนต่อไป เขาเป็นคนอยู่แล้วมัน
เชื่อไหมอีกหน่อยเต็มกะละมังนั่นเนี่ย
อืม
คนต่อไป อันนี้ก็จะเป็นพวกสารสกัดจากใบบัวบก เราต้องสกัดมาก่อนนะ ถึงจะไม่บูด ถ้าใส่สดเนี่ยมันจะบูด
อ๋อ
จะอยู่ไม่ได้นาน อายุจะน้อย อายุจะสั้น
อืม
ใส่น้ำไปก็ยิ่งฟูไง
เรื่อง
ลอยใช่ไหมต้อง
อ่ะตี
ลบริ้วรอย
ตีนกาได้
ได้
ตีนกูไม่
แต่แต่อื่นไม่ได้
อ้าว
เดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้จะเป็น
อะไรต่อไป
เอ็ม อี นะคะ อี เอ็ม อ่ะ เพื่อจะให้สารข้นเหนียวขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อใส่
อ๋อ
อี เอ็ม ใช่ไหมครับ
ใช่ไอ้นั่นอีสารข้นเหนียวคือ เค ดี ยี่สิบห้า
อ๋อ
เขาเรียกว่า เค ดี ทางทางด้านวิทยาศาสตร์
ให้มันเหนียวขึ้น
เหนียวขึ้นนิดนึง
อืม
เพราะว่าธรรมดาถ้าทำธรรมดาแล้วมันจะไม่ค่อยเหนียว
จะเหลวใช่ไหมคะ
จะเหลว ประมาณห้าสิบกรัม
อืม
เพิ่มไปห้าสิบ
นี่คือเราใส่ใบบัวบกแล้ว
ใช่
ใส่ไปแล้วแล้วก็ใส่สี
สีสกัดจากใบบัวบก
อ๋อ ธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
อันนี้จะเป็นอะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกันบูดนิดนึงเพื่อจะได้อยู่ได้อายุยืนถึงสองปี
อืม ปกติการบวชนี่ ไม่มีผลต่อ
ไม่มีผลไม่มีผล ใส่นิดเดียวห้าสิบกรัมนิดเดียว น้ำหอม หัวน้ำหอม โอเค หอมไหม พักไว้สักครู่หนึ่งพอฟองลดเราก็จึงกรอกค่ะ
อ๋อ
ถ้าใส่อย่างเงี้ยมันจะเต็มขวดไม่เต็มขวดเต็มขวดจะเหลือครึ่งขวดมันจะมีฟองอยู่
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้เห็นวิธีการทำสบู่เหลวใบบัวบกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พักเอาไว้รอให้ฟองมันหายก่อนนะคะ ถึงจะกรอกใส่ขวดแล้วออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ และช่วงนี้นะคะเราก็จะพักกันก่อนช่วงหน้าเราจะมาฟังเสียงของสมาชิกกลุ่มสาวๆทั้งสามท่านนี้นะคะ ว่าได้อะไรจากที่นี่ไปบ้างพักสักครู่ค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
คือป้าสิน
ป้าเสียน
อ่า
เป็นหนึ่งในสามสาวเมื่อสักครู่นี้ <laughs> เรามาร่วมกลุ่มนี้กี่ปีแล้ว
<laughs> ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดอ่ะ
สี่เจ็ดเลย
อ่าอยู่กับเขาตลอด
อืมเราร่วมทำแล้วสินค้าเราได้ไปต่างประเทศ
จ้ะ
เรามีความรู้สึกยังไง
ก็ภูมิใจ
ภูมิใจมากเลย
จ้ะ
เอาแต่สินค้าเราไปแล้วไปติดที่ห้อเขาของญี่ปุ่นอย่างเดียว <laughs> อ่า
ก็ไม่รู้เขามาสั่งแล้วเขาก็
ส่งไปเลย
เนี่ยจ้ะกับ
ส่งไปทางคอนเทนเนอร์เลย
อ่า
เราเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย
ก็
เราทำจากที่นี่เราได้เงินเดือนละประมาณเท่าไหร่ที่รายได้ในกลุ่มของเราเนี่ย
ค่าแรงขั้นต่ำเขาเขาให้อ่ะ
ต่ำต่ำสุดสามร้อยบาท อ่า เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งเราได้กี่ตังค์
<laughs> ก็เก้าพันบาท
ประมาณ เก้าพัน
อ่า
ทุกคนได้เท่ากันหมด
ก็ได้เท่ากันเลย
โอ้โหนี่รายได้เรายั่งยืนมาก
จ้ะ
เรามีความรู้สึกไงที่เราเราอายุสูงอายุและเรามาเข้ากลุ่มในการประกอบอาชีพ
อย่างนี้
ของ โอท็อป
อ่าได้อย่างนี้ก็ภูมิใจอ่ะเพราะว่าจ้ะเพราะว่าไหนก็แก่แล้วไปไหนก็ไม่ได้ก็จะไม่ได้อย่างนี้ก็ภูมิใจแล้ว
ภูมิใจมาก อืม ครับ
อ่า
เราตอนนี้เก็บเงินได้กี่ตังค์แล้วทำมาหลายปี
<laughs> ดูป่วยอยู่
อ๋อป่วยอยู่ก็เลยต้องได้รายได้มาก็เอาไป
ไม่ได้ ไปรักษา
รักษาตัวเองอยู่
จ้ะ
โอ้ถ้าไม่มีทำร่วมกลุ่มแม่บ้านตัวนี้แล้วเราก็
ก็ ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยมีรายได้
จะลำบากเลย อืม อย่างนี้ถ้าหากมีคนเขาอยากจะมาร่วมกลุ่มด้วยอยากมีรายได้เป็นไง
<laughs> ก็ดี
ก็ดีนะ ยินดีนะ
<laughs> จ้ะ
อยากจะให้มาร่วมกลุ่มกัน
จ้ะรวมกลุ่มกันไปก็ดี
ครับ
จะแบบจะไม่ได้มีรายได้อย่างนี้
อืม คือถ้ามาร่วมกลุ่มเราก็จะมีรายได้เหมือนกับเราตรงนี้
จ้ะ อ่า
ค่อนข้างจะยั่งยืน
จ้ะ
อืมลูกหลานก็ภูมิใจ <laughs> มันไม่เคยถามหรอก
<laughs> ลูกหลานไม่เคยถามเลย
<laughs> เออ
ว่าไปรวมกลุ่มอะไรที่ไหนยังไง
จ้าจ้า
อ๋อ
เขากลับมามืดเขาก็เข้าห้องอ่านหนังสือคันอ่านหนังสือมีที่อ่านหนังสือก็อ่านหนังสือไป
อ่า
อย่างเงี้ย
ครับ เดือนเดือนหนึ่งเรามีเหลือไหม เราก็ต้อง
ไม่เหลือค่ะรักษาตัวหมด
รักษาตัวหมด
มีโรคประจำตัวหลายอย่าง
อ๋อ โรคซาจับ ซับจาง
<laughs> นั่นแหละ
โรคซับจางนั่นเอง <laughs> มีอะไรจะฝากไปถึงประชาชนที่เขาดูรายการเพื่อที่อยากจะให้เข้ามาร่วมกลุ่มมีรายได้อย่างคุณป้ามั้ง
<laughs> ก็อยากจะฝากถ้าคนคิดอยากจะทำสมุนไพรไทยก็ก็ดีอันดับหนึ่ง
อืม
เออมีรายได้ดีกว่าอยู่เฉยๆ
อืม
อ่า
เรามาร่วมกลุ่มกันที่นี่ก็ได้
จ้ะ ไม่ได้ไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเดียวนะ <laughs> ฉันช่วยเขาแล้วฉันก็กลับไปเย็บผ้าอยู่บ้านอีก
โอ้มีรายได้หลายทาง
<laughs>
เงินยังไม่พอใช้อีกเหรอ
ยัง
ยังไม่พอใช้ <laughs> ไปมากเก้าพันแล้วยังไม่พอใช้เพราะว่าเราต้องไปรักษาตัวนั่นเอง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
โอเคขอให้ทุกคนอาว่าฮะ
ค่ะ เป็นความดัน
อ๋อเป็นความดัน
แล้วก็เป็นในอัมพฤกษ์เส้นเลือดในสมองตีบ
อืม อ๋อ
แต่ก่อนก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกเพิ่งมาเป็นเมื่อ
ครับ
สี่ห้าปีมานี่
อืมแต่ถือว่าเราโชคดีที่เรามีกลุ่มแม่บ้านที่เรามีรายได้เข้ามาเป็นถือว่าเป็นรายได้พิเศษ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สาวคนที่สาม
<laughs>
สาวสาวสาวสองคนรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายของเรานี่มาร่วมกลุ่มกันที่นี่เรานานหรือยัง
จ้าจ้า ประมาณเพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมาประมาณสัก
ประมาณสองเดือนมั้ง
สองเดือน อันนี้เป็น สมาชิกใหม่
จ้าจ้า
สมาชิกใหม่ทำไมถึงเข้ามากลุ่มนี้
กลุ่มนี้ <laughs> อยากมีรายได้
อยากมีรายได้
จ้า
และสองเดือนนี้เราได้ไปเดือนกี่ตังค์แล้วเนี่ย
ก็ได้น้อยหน่อยเนาะ
เพราะเราเพิ่งมาใหม่
จ้า
แต่ก็ถือว่าเราสูงอายุได้มาร่วมกลุ่มตรงนี้
จ้าจ้า
เป็นกลุ่มอาชีพ
กลุ่มอาชีพก็ภูมิใจนะ
ครับ อืมรายได้ก็ไม่เยอะคือค่าแรงขั้นต่ำ
จ้า จ้า
ถือว่าเป็นความโชคดีของเรา
จ้าจ้า
ทีนี้เรามีโรคประจำตัวเหมือนสาวๆสองคนเมื่อก่อน
<laughs> โอ้โรคคนแก่เนาะก็ปวดขาธรรมดาจ้า
อ๋อปวดขาไม่เท่าไหร่
จ้า
ยังพอได้แต่โรคอย่างอื่นไม่มี
ไม่มีไม่มีหรอกมีอะไรนะไขมัน
อืม
ไขมัน
อุดตัน
จ้าจ้านี่แหละ <laughs> พูดไม่ค่อยเป็น
อ๋อ อ๋อทีนี้เรามาร่วมกลุ่มที่เนี่ยคิดว่าเราจะอยู่นานขนาดไหน
อยู่จนจนเท่าแก่เขาจะเลิกอ่ะ
เออ
จะเลิก
เขาไม่เลิกเราก็ไม่ไป
<laughs> จ้า
ไม่ไล่เราก็ไม่เลิก
จ้า จะทำอยู่อย่างนี้แหละ
จะทำจะทำต่อไป
จนกว่าไม่ไหว
อืมแล้วรู้ไหมว่าสินค้าเราไปถึงต่างประเทศ
รู้ เท่าแก่ก็พูดให้ฟังอยู่
อ๋อก็รู้สึกดีใจเนาะ
จ้า
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
เดี๋ยวเราต้องเอาไปขายที่ประเทศลาวบ้าง
<laughs>
ลาวคงชอบเขมรคงชอบ แต่นี่หากมีคนสนใจดูรายการแล้วเนี่ยอยากจะเข้ามาศึกษาในการ ทำหรือจะมาเป็นตัวแทนไปจำหน่ายหรือจะร่วมกลุ่มอะไรยินดีไหม
ยินดีค่ะ
ยินดีที่จะรับเข้ามาในกลุ่มของเรา
ค่ะ เพราะว่าธรรมดาแล้วเราก็เป็นอาจารย์วิทยากรสอนอยู่ด้วยค่ะ
โอ้ที่ไหนครับ
ก็ที่เราสอนตามมหาลัยแล้วแต่ว่ามหาลัยในจะเชิญเราไปค่ะ
โอ้ เราเราไปตลอดถ้าเชิญเราก็ไปตลอด
ไปตลอดค่ะ
อืมไปสอนวิธีการทำทุกสูตรที่เรามี
ทุกสูตรแล้วว่าแล้วแต่มหาลัยจะสอนจะขอว่าจะให้ช่วยสอนอะไรค่ะ
ยินดี
ยินดีค่ะ
ไม่ปกปิด
ไม่ปกปิดให้
เปิดเผยหมด
ให้เขาไปทำมาหากินได้ค่ะ
อ๋อดีเลยครับหากมีคนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไรครับ
ค่ะศูนย์แปดเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสองสี่ค่ะ
ติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
หลับแล้วตื่นจะมารับเลย
อ๋อแน่นอนค่ะลูกค้ารับอยู่แล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะคุณผู้ชมก็ได้ฟังเสียงของสมาชิกกลุ่มทั้งสามท่านไปแล้วนะคะซึ่งกลุ่มนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นแล้วก็สามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับสมาชิกกลุ่มได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ปัญญาเหมือนดังแสงอาทิตย์ที่ทำลายความมืดบอด คนมีปัญญาเมื่อเห็นความเสื่อมก็จะไม่ซึมเศร้า ไอ้ที่ซึมเศร้าเพราะเห็นความเสื่อมเพราะไม่ใช่ปัญญา ซึมเศร้าด้วยเห็นความเสื่อมและเกรงว่าจะจากจากสิ่งที่เราเสื่อม เสียที่เสื่อมหรือสลายจากความเสื่อมแล้วสิ่งที่เสื่อมนั้นเป็นที่รักของเรา ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้ได้ด้วยตัณหาและอุปาทาน
โรงเจหอคุณธรรมฟ้า เป็นความงามของการหลอมรวมศิลปะ ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมทุกๆสาขา จากจีน ไทย และทิเบต รังสรรค์เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงาม มีนัยยะน่าสนใจ และแฝงไว้ด้วยแนวคิดต่างๆในพระพุทธศาสนา ชวนให้ติดตาม ค้นหา ซึ่งท่านผู้สร้างได้ทุ่มเทความคิด จิตวิญญาณ ออกแบบและควบคุมทุกกระบวนการสร้างอย่างพิถีพิถัน รอบคอบ สวยงาม แปลกตา ซึ่งอาจหาดูไม่ได้ในที่อื่นๆ
ที่วัดอ้อน้อยนี้ประทับใจหรือชอบอะไรตรงไหนบ้างคะ
ก็ชอบดีนะ
ชอบ
เพิ่งจะมาคนแรก
ชอบตรงลานจับ จับตรงนู้นครับ
ข้างหน้าเหรอคะ
ครับ
มากี่ครั้งแล้วคะคุณป้า
ครั้งเดียวจ้ะ
ครั้งเดียวครั้งนี้ครั้งแรกเหรอ
จ้ะ
เป็นคนพื้นที่หรือเปล่า
ไม่พื้นที่อยู่บ้านแพ้ว
อ๋ออยู่บ้านแพ้วแล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่มีของดี
หนูมาหนูมาสองหนแล้ว
น้องสาว
มา
เนี่ย
มาแก้ชง
ค่ะ แล้วได้เดินชมข้างในหมดยังคะ
ยังเลยจะขึ้นไปอยู่เนี้ย <laughs> จะไหว้ก่อนว่าจะขึ้นไป
แล้วที่วัดแห่งนี้เขามีสร้างประติมากรรมเองโดยไม่ได้ซื้อเลย
กระเบื้องอะไรต่างๆ
เรามีความรู้สึกไง
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะ
ก็ดี
ชอบเลย
ชอบใช่ไหม
ชอบท่านเจ้าอาวาสด้วย
<laughs>
เขาสู้
เป็นที่น่าภูมิใจนะคะที่สินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพฤกษาทิพย์ได้ไปไกลถึงต่างประเทศค่ะและนอกจากนั้นนะคะยังสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับสมาชิกกลุ่มด้วยและสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะมาเรียนรู้หรือว่าอยากจะมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มหรืออยากจะนำสินค้าไปขายก็สามารถโทรไปตามเบอร์ที่ท่านประธานได้ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะวันนี้ค่ะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะและคุณผู้ชมท่านใดที่มีเรื่องราวดีๆหรือว่าสินค้า โอท็อป ที่ขึ้นชื่ออยากให้รายการเรานำเสนอก็ส่งเรื่องมาได้เลยนะคะตามที่อยู่ด้านล่างหรือว่าอีเมลด้านล่างนี้ค่ะวันนี้นะคะดิฉันแล้วก็ทีมงานทุกคนรวมไปถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพฤกษาทิพย์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ
ครับ